ตกลง เมื่อเจ้ากลับไปที่วังมังกรทะเลบุรพากับข้า เจ้าสามารถเลือกวิชายุทธขั้นสวรรค์ได้ ข้ายินดีที่จะเข้าร่วมวังมังกรทะเลบุรพา ข้าด้วย
ข้าก็จะเข้าร่วมด้วย
ฮ่าฮ่า ยอดเยี่ยม ดีมาก ยินดีต้อนรับทุกคน
ต้นอูเต๋า จุนโมซี ตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์สามารถเสนอเงื่อนไขที่ดีไม่แพ้วังมังกรบุรพาได้ เจ้าจะเลือกอะไร
หลินเฟิงตัดสินใจแล้ว ถ้าข้าเข้าร่วมวังมังกรทะเลบุรพา ข้าจะได้วิชายุทธขั้นสวรรค์ ถ้าข้าไม่เข้าร่วมกับกลุ่มที่มีอำนาจ หลินเฟิงอาจจะทิ้งข้าไว้ข้างหลัง และแม้แต่ตี้หลิงก็อาจแซงข้าได้ ข้าต้องการพลังจากภายนอกเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของข้า เพื่อก้าวเข้าสู่ขอบเขตยุทธสวรรค์และไกลกว่านั้น ข้ามีเงื่อนไขหนึ่งข้อ ตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์จะต้องไม่จำกัดอิสระของข้า ถ้าข้าเข้าร่วมกับพวกท่าน ข้ายังคงเป็นตัวข้าเอง ต้นอูเต๋า
นี่คือสิทธิพิเศษของยอดฝีมือเหรอ แม้แต่เจรจาเงื่อนไขของตัวเองได้ด้วย
ตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์เป็นกลุ่มอำนาจที่ผู้คนนับไม่ถ้วนใฝ่ฝันที่จะเข้าร่วม เป็นกลุ่มอำนาจที่พวกเขาชื่นชมอย่างสุดซึ้ง แต่ต้วนอูเต๋ากลับสามารถเรียกร้องเงื่อนไขได้เหรอ
ข้าตกลง นอกจากจะมีบางอย่างที่ไม่ธรรมดา เจ้าจะยังคงเป็นตัวของตนเอง เราจะไม่ผูกมัดเจ้าในทางใด
ดี ถ้าอย่างนั้นข้าจะเข้าร่วมกลุ่มตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์ อย่างไรก็ตาม หากวันหนึ่งการกระทำของพวกท่านขัดแย้งกับคำสัญญาของท่าน ข้าจะไม่ยอมรับตัวเองว่าเป็นหนึ่งในพวกท่านอีกต่อไป
ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ แล้วเจ้าล่ะ จุนโมซี ข้าเหรอ
เหมือนหลินเฟิง ข้าไม่ชอบถูกผูกมัด ดังนั้น ข้าขอโทษ
ได้เลย ข้าจะไม่บังคับการตัดสินใจของเจ้า
ข้าเลือกสำนักปีศาจโลกนรก ข้าเลือกตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์ ข้าเลือก
หลินเฟิงยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มไหนเลย เขาอาจจะไปเลือกวังศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ต้วนอูเต๋าอันดับ2ได้เข้าร่วมตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์ ในขณะที่ตี้หลิงอันดับ3ได้เลือกวังมังกรทะเลบุรพา
อันดับ 4 จุนโมซี อันดับ 6 ถังโยโย และอันดับ 8 จุนไฟหยาง ได้เลือกเส้นทางเดียวกันกับหลินเฟิง อันดับ 5 เสวียซา ไม่ได้เข้ากับฝ่ายใดเลย ส่วนสำนักหายนะสวรรค์ก็เป็นกองกำลังที่สำคัญแล้ว อันดับ 7 หลิงเซียวเลือกสำนักดาบนภานพเก้า คนอื่นๆก็ตัดสินใจเลือกของพวกเขาแล้วเช่นกัน ถึงแม้จะไม่มีใครน่าสนใจเท่า 8 อันดับแรกก็ตาม
ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าทุกคนต้องไปแล้วไม่ใช่หรือ
เป่ยหมิง บางทีพวกเราอาจจะได้พบกันอีกในไม่ช้า ผู้ที่ต้องการเข้าร่วมวังมังกรทะเลบุรพาจงมากับข้า
การแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะถูกจัดขึ้นโดยวังศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาใช้ความพยายามอย่างไม่สิ้นสุด แม้กระทั่งแอบซุ่มบ่มเพาะยอดฝีมือเหล่านี้ แต่ตอนนี้ ด้วยการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของสี่กองกำลังนี้ ยอดฝีมือมากมายจึงหลุดรอดไป
การเดินทางครั้งนี้คุ้มค่ามาก ไม่เพียงแต่เราได้เฟ้นหายอดฝีมือใหม่ๆ แต่ที่สำคัญกว่านั้น เราได้ขัดขวางแผนการรวมอำนาจของวังศักดิ์สิทธิ์
การตัดสินใจของเจ้าจะมีความหมาย พวกมันจะมีความสำคัญ มาเถอะ ไปที่วังศักดิ์สิทธิ์กันตอนนี้เลย แล้วไปรับรางวัลของเรา
เดี๋ยว
หืม หลินเฟิงไม่เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม ถ้าเขาเข้าร่วมกับหนึ่งในพรรคพวกเหล่านี้ มันจะเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ต่อวังศักดิ์สิทธิ์
ผู้อาวุโส ข้าอยากจะพาสหายมาด้วยสองสามคน จะเป็นปัญหาไหม
ไม่เลย
เจ้าวัง ท่านกลับมาแล้ว เฮ่อเผิงรออยู่ที่นี่ได้สักพักใหญ่แล้ว
ไปจัดการสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ